เคยไปบ่การเข้าสังคมเป็นจั่งใด การเคารพสถานที่ ถอดหมวกถอดรองเท้าบ่สถานที่ใดควรสิเฮ็ดจั่งใด สถานที่ใดเขาเจ้านิ่งเขาเจ้าเงียบเขาเจ้า เว้าโทรศัพท์เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังเบิ่ง หัดเบิ่งแหน่ เอิ้นว่าอิหยัง เอิ้นว่ากาลเทศะ กาล ก็คือเวลาเทศะก็คือสถานที่ประเทศ หม้องนั่นหม้องนี้ สถานที่นี่เป็นโรงเรียนก็ควรสิให้เป็นคือโรงเรียนแหน่ บ่แม่นนอนเกียกกันเล่นกีตาร์อยู่ บ่แม่นท่า โรงเรียนบ่แม่นโรงเล่น คันสิเล่นก็อย่ามาโรงเรียน ไปโรงเล่นนำเขา คันสิเรียนก็อย่าเฮ็ดให้มันเป็นโรงเล่นตัว ชื่อมันก็บอกตายตัวอยู่แล้ว โรงเล่นโรงเรียน โรงเล่นละคร โรงเล่นนั่นเล่นนี่ มักแนวไหนเขาเจ้าก็มีโรงตอบสนองให้ พออีสิวไฟแหล่นำคอสะพานยามมื้อแลงเขาเจ้าก็เปิดให้คันมักเที่ยวกลางค่ำกลางคืน เป็นไป เบิด กิเลสคนมีแบบใดเขาเจ้าตอบสนองให้แต่ว่าอยู่นี่ ตอบสนองด้านการเรียนสำหรับผู้ใฝ่เรียนรู้ผู้ใดผู้ อยากเรียนหนังสือ เปิดให้เปิดโอกาสให้อย่าให้เล่นหลาย ทั้งหลังก็อย่าพากันเล่นหลายทางนั่นน่ะนั่งอยู่งุ้งงิกนั่นน่ะ อาดเต้ บักปุว่า อย่าพากันเล่นหลาย ขนาดว่ามักสาว จังซี่ก็พากันนั่น มัก ผู้สาวก็ได้ อย่าพากันเล่นหลายอยู่ในบรรยากาศของการเรียนรู้ตัว แฮงสิสอบแฮงสิหยังเกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้าบ่ทันได้รู้ตัวอยู่ วันที่3นี่เขาสิสอบแล้วเด้โอเน็ตนั่นน่ะ ที่2ที่3อัน พยายามเว้นข้ามว่างให้ได้หลายนี่ก็เพราะว่าสิให้ทบทวนหนังสือให้เตรียมตัวสอบ ให้มีผลการเรียนที่มันพอดีแน่มีเวลาทบทวนแน่ พอมีเวลาได้อัพ เฟซอัพเปิดอยู่หั่นของเล่นเด้อนั่นบ่แม่นโรงเล่นเล่นเฟซโรงเรียน โรงเล่นเน็ต อยู่หม้องร้านเน็ตเขาก็มีอยู่ คันสิไปก็แล่นไปพุ่นไปหม้องเขาเจ้าเล่นจั่งซั้น เลือกให้มันถูกกาลเลือกให้มันถูกสถานที่ เวลานี่ควรสิเล่นเวลานี่ควรสิเรียน เบิ่งเอาแยกใส่เจ้าของเอา น้อมมาใส่เจ้าของเนี่ย ยามมื้อเช้าก็เอาเฟซมาล้างหน้าแทนโฟมนั่นล่ะมันเปิดดูหลายไปเลย เอาขึ้นมา ด่าเจ้าของเนี่ยให้เจ้าของเนี่ยผู้อื่นให้ เคยให้เจ้าของจักเทื่อบ่ คนบ่ค่อยเจริญเนี่ยมันย่องเลยเจ้าของ คันคนตีเจ้าของตำหนิเจ้าของตักเตือนเจ้าของ ตนเตือนตนเนี่ยเรียกคนเจริญ อย่าให้ผู้อื่นเตือนให้อย่าให้ผู้อื่น ว่าให้ ผู้อื่นสอนให้มันเกิดโมโห ตัวสอนตัวมันจังสอนได้นี่ล่ะ เลือกเอา ป้องเจ้าของไว้ให้รู้จักกาลเทศะ การเป็นจั่งใดศึกษาบริบทมันเบิ่งได้ดี เวลานี้เป็นเวลาเรียนสถานนี้เป็นสถานที่ จัดการเรียนการสอนก็ ตอบเจ้าของลงไป คิดเอาในเด้อซุมมันมักเล่นหลายๆ เอาบาดนี้เตรียมเข้าห้อง